เหล่าพุทธศาสนิกชนในเมืองไทยนะครับ ส่วนมากแล้วก็มักจะ ต้องไปกราบนมัสนมัสการขอพรหลวงพ่อโสธรสักครั้งหนึ่งครับ พวกเราก็เช่นกันนะครับ ไหมทองเก้าเก้า นำโดยน้องเจี๊ยบ พี่ปอ แล้วก็ น้าตุ๊กนะครับ มักจะไปที่วัดหลวงพ่อโสธรเป็นประจำเกือบทุกๆเดือนครับ และหลายท่านคงจะได้เห็นพระอุโบสถหลังใหญ่สีขาว เป็นหินอ่อนที่งดงาม ที่ตั้งเด่นตระหง่านตรงคุ้งน้ำที่เรียกว่า คุ้งมังกรของแม่น้ำบางปะกงครับ โดยก่อนหน้านี้พระอุโบสถก็จะเป็นพระอุโบสถหลังเก่านะครับ จนวันหนึ่งมาถึงซึ่งการ เปลี่ยนแปลงครับ ครั้นเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยเก้าครับ ครั้งพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี เสด็จพระราชดำเนินทรงประกอบพระราชพิธีเวียนเทียน ที่วัดโสธรวรารามวรวิหาร โดยมีพระราชดำรัสตอนหนึ่งว่า ตั้งใจมานมัสการหลวงพ่อโสธรนานแล้ว ทำไมสร้างพระอุโบสถ แบบไม่สมพระเกียรติ หลวงพ่อพุทธโสธร ให้ปรับปรุงแก้ไขพระอุโบสถเสียใหม่ และต่อมาในปีพศ สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ได้เสด็จพระราชดำเนินและทรงมีพระราชดำรัส เกี่ยวกับพระอุโบสถหลังใหม่ว่า ฉันต้องการสร้างโบสถ์หลังนี้เป็นมหัศจรรย์ประจำรัชกาลฉัน ให้อยู่ได้ร้อยปีพันปีไม่มีใครเหมือน พระอุโบสถหลังนี้ใหญ่โตมาก ถ้าสร้างเสร็จคงจะดีมากและเป็นจุดเด่น โดยเมื่อวันที่ สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช พร้อมด้วยสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินทรงประกอบพิธีวางศิลาฤกษ์พระอุโบสถหลังใหม่ ในการนี้ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงรับเป็นองค์ประธานในการก่อสร้าง และเสด็จพระราชดำเนินทรงเป็นองค์ประธานในพิธีบวงสรวงหรือถอนพระอุโบสถหลังเดิม พระอุโบสถหลังใหม่ จึงได้เริ่มดำเนินการก่อสร้างมาตั้งแต่ปีพศ สองพันห้าร้อยสามสิบห้า เป็นต้นมา และในวันที่ ห้า กันยายน สองพัน ห้าร้อยสามสิบเก้า พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ได้เสด็จพระราชดำเนินทรงประกอบพระราชพิธียกฉัตรยอดมณฑปทองคำ ยังความปลาบปลื้มปิติยินดีแก่ประสบนิกรชาวฉะเชิงเทราอย่างหาที่สุดมิได้ นับแต่นั้นมา พระอุโบสถวัดโสธรวรารามวรวิหาร ก็ได้รับความชื่นชมจากชาวไทยและต่างชาติที่หลั่งไหลมากราบนมัสการ พระพุทธโสธรกันอย่างเนืองแน่น ได้เห็นถึงความงดงามของพระอุโบสถ ที่เกิดขึ้นได้จากพระราชดำริ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่เก้า นำมาซึ่งความยินดีปรีเปรมแก่ประสบนิกร ชาวฉะเชิงเทราอย่างหาที่สุดมิได้ แม้ว่าวันนี้ประเทศไทยได้สิ้นรัชกาลที่เก้าแล้ว แต่พระมหากรุณาธิคุณนานับประการ ที่พระองค์ทรงมอบให้แก่ชาวไทย จะคงอยู่ในดวงใจของเราคนไทยตราบนานเท่านาน เนื้อความจากสกู๊ปพิเศษวัดโสธรวรารามวรวิหารในรัชกาลที่เก้าของหนังสือพิมพ์แนวหน้าเมื่อวันจันทร์ที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม พศสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า และช่วงที่กำลังดำเนินการก่อสร้างพระอุโบสถหลังใหม่ครับ ทางวัดก็ได้ออกเหรียญทองคำที่ระลึก เป็นรุ่นสำคัญในการนั้นเลยครับ เรื่องและเหรียญรุ่นนี้เป็นเหรียญสุดท้ายที่พวกเรามีแล้วครับ ผมจึงได้นำมาออกแบบให้พิเศษที่สุด ผมเลือกดีไซน์ออกเป็นทรงกลมครับ เพื่อให้ไม่ซ้ำกับอีก สองถึงสาม แบบที่แล้วนะครับที่ผมออกแบบไป และครั้งนี้งานเสร็จออกมาแล้วครับ เดี๋ยวผมจะนำมาให้ชมกันครับ เหรียญชิ้นนี้ผมจึงได้นำมาออกแบบรูปวงกลมครับ ด้านบนเป็นลายร้อยล้านพันตำลึง ด้านล่างเป็นลายเจ้าสัว ส่วนห่วงก็ใช้เป็น ดอกบัวบูชาธรรมครับ ด้านข้างเพิ่มรายละเอียดด้วยการใส่เพชรเข้าไปสองชั้นครับ แล้วก็เอกลักษณ์ก็คือด้านหลังก็จะมีโค้ด และจะมีรูปธรรมจักรและบอกว่ารุ่นสร้างพระอุโบสถครับ งานชิ้นนี้เป็นงานที่อยู่กับประวัติศาสตร์ครั้งสำคัญทีเดียวครับ ขอบพระคุณกับทุกๆกำลังใจที่มีให้กับพวกเราไมค์ทองเก้าเก้าตลอดมาครับ ขอบพระคุณจากใจครับ ขอบพระคุณครับ